ทางเราพยายามพัฒนาระบบในส่วนของโมดูลเนี้ยในส่วนของฟีเจอร์เนี้ยเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้คุณใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น ไม่ต้องรู้เลยว่าเอ้ยรูปภาพเนี่ยพอเอามาแล้วเนี่ยต้องไปยิงไปโพสต์ที่ เอ พี ไอ ตัวไหน ขั้นตอนมันจะต้องเป็นยังไง แล้วถ้ามีการแก้ไข Rich menu เดิมจะต้องไปลบ จะต้องไปทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ยผมว่าปวดหัวครับสวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กับ Zell เจ็ดยี่สิบสี่ นะครับ แพลตฟอร์มลากวางสร้างเว็บไซต์นะครับ ที่เป็นมากกว่าการสร้างเว็บไซต์นะครับ ก็ขอแนะนำคลิปนี้เป็นคลิปเนาะเป็นการ preview เนาะฟีเจอร์ใหม่ในส่วนของเวอร์ชัน สามจุดสาม นะครับจุดศูนย์ของเราที่เพิ่งอัปเดตไปในส่วนของเวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของการเพิ่มฟีเจอร์นะครับ เพื่อให้รองรับเรื่องของการเชื่อมต่อ Line Chatbot นะครับ ผ่าน Line Messaging API เนาะแล้วก็คุณยังสามารถสร้างตัว Quick Reply ได้นะครับหน้าตาของตัวอย่างนะครับ Quick Reply นะครับ ก็คือในส่วนของด้านล่างเนาะหลังจากที่บอทตอบข้อความไปแล้วเนาะก็จะมีชุดที่เป็น Quick Reply หรือการตอบแบบด่วนแบบง่ายเนาะให้ผู้ใช้งานสามารถกดเพื่อส่งคำถามที่จะถามต่อได้ทันทีเนาะโดยไม่ต้องพิมพ์เนาะหรืออาจจะเป็นการกดเพื่อ action อื่นๆ เช่นนะครับกดเพื่อเอ่อส่งรูปเนาะมันก็จะไปเปิดตัวเอ่อ Photo Library เนาะถ้าเป็นบนโทรศัพท์นะครับอันนี้เป็นบนคอมเนาะมันก็จะไป browse ให้เรา browse ไฟล์ขึ้นมาครับอันนี้ก็คือยกตัวอย่างนะครับในส่วนของ Quick Reply นะครับแล้วก็ในส่วนของ Rich Menu นะครับที่เป็นเชิงลึกที่เป็นเชิงของการทำงานผ่าน Messaging API นะครับที่ทำให้สามารถสลับ Rich Menu ได้เนาะมันก็จะเป็นการสร้างเมนูการใช้งานในเชิงลึกละแทนที่จะเป็นแค่เมนูการใช้งานแบบคงที่ ในส่วนของการจัดการ Rich Menu เนี่ยมันก็สามารถสร้างส่วนอื่นๆ ได้เพิ่มเติม เช่นทำ action นะครับว่าถ้าผู้ใช้งานกดตรงนี้จะไปทำอะไรอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้เป็นยกตัวอย่างคร่าวๆสั้นๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเชื่อมต่อกับจักรวาลของ Line ละกันเนาะก็คือ LINE Universe เนาะในส่วนของ Line เองเนี่ยเขาก็จะมี Product ในส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Messaging API ก็คือส่วนเมื่อกี้ที่เล่าไปแล้วนะครับแล้วก็ยังมีส่วนของ Line Login เนาะของเราก็มีการทำเพื่อเชื่อมต่อไปยัง Line Login เช่นกันเนาะเพื่อให้เข้าไปสู่การใช้งานร่วมกับจักรวาลของ Line อันนี้เนาะผู้ใช้งานของผมเนี่ยเอ่อเข้าไม่ได้เพราะว่าไม่ได้มีสิทธิ์เป็นแอดมินอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดไปที่เอ่อระบบหน้าบ้านละกันเนาะที่เป็นตัวนี้เนาะแล้วก็ทำการกดเพื่อล็อกอินผ่านการเข้าระบบด้วย Line นะครับ มันก็จะมีเรื่องของการออขอสิทธิ์นะครับ อันนี้ผมเคยทำการล็อกอินอยู่แล้วเนาะ มันก็จะมีการจดจำข้อมูลของผู้ใช้งานอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าต้องการล็อกอินด้วยผู้ใช้งานอื่นก็สามารถกดได้ที่ลิงก์นี้นะครับ ก็เป็นเหมือนการเชื่อมต่อกับ Line Login ทั่วๆไปบนเว็บทั่วๆไป กดปุ๊บก็ล็อกอินเข้าระบบเลย ก็จะเห็นว่ารูปโปรไฟล์ผมขึ้นมาแสดงบนนี้แหละ แล้วก็อีเมลเนาะก็เช่นกันนะครับ แล้วก็เครื่องมือถัดไปนะครับในจักรวาลของ Line นะครับ ก็คือ Line Front End Framework หรือว่าที่เรียกสั้นๆว่า LIFF เนาะแพลตฟอร์มของเราก็รองรับเช่นกันครับ นั่นหมายความว่าถ้าลูกค้าคุณหรือผู้ใช้งานของคุณเนี่ยทักเข้าไปยัง Line OA ของคุณนะครับ ยกตัวอย่างตามหน้าจอเลยครับ สมมุติว่ามีผู้ใช้งานกดทักเข้ามาที่ Line OA ของ เวลธ์ อะนาลิสต์ Demo ตัวนี้เนาะผู้ใช้งานก็สามารถกดในพื้นที่ส่วนต่างๆของ Line Rich Menu เพื่อไปเปิดเว็บไซต์เพื่อเข้าถึงเว็บไซต์ของตัว Demo ของระบบแพลตฟอร์ม Zell เจ็ด ยี่สิบสี่ ผ่าน LINE LIFF แล้วก็จะมีการทำ Automatic Login หรือการล็อกอินอัตโนมัติ เพื่อเชื่อมต่อเออการเข้าถึงเว็บไซต์ผ่านบัญชีของ Line ของผู้ใช้งานคนนั้นนะครับ กับเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มของคุณที่สร้างผ่านแพลตฟอร์มของเรานะครับ ก็จะเป็นการง่ายครับ ข้อดีเลยก็คือผู้ใช้งานไม่จำเป็นจะต้องไปกด Register ไปลงทะเบียน ไปกรอกชื่อกรอกอีเมล กรอกเบอร์โทร กรอกนู่นนั่นนี่ตั้งรหัสผ่านหลายที่ต้องมานั่งจำ อันนี้ไม่จำเป็นเลย เพราะว่าเรามีการเชื่อมต่อเรียกว่าแทบจะเป็นเนื้อเดียวกับของเอ่อ Line กันเลยทีเดียวนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะทาง เวลธ์ อะนาลิสต์ เนี่ยเคยสร้างระบบ พี โอ เอส นะครับ ที่เป็น Mobile Application ที่สามารถให้ดาวน์โหลดบน Play Store หรือ App Store นะครับ แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเป็นข้อมูลเบื้องต้นเพิ่มเติมแล้วกัน ปัญหาหลักเลยคือผู้ใช้งานอื่นๆเนี่ยเขาไม่ยอมโหลดโปรแกรม เพราะว่าเราลองนึกถึงภาพตัวเราเองนะครับว่าตอนนี้บนโทรศัพท์ของเราอ่ะมีโปรแกรมมีหรือมีแอปพลิเคชันเนี่ยมากแค่ไหนละนะครับ แล้วก็บางแอปพลิเคชันเนี่ยแทบจะไม่เคยใช้เลยทีเดียว ถ้าจะต้องมานั่งโหลดใหม่ แล้วก็มาเรียนรู้การใช้งานกันใหม่ ผมว่ามันเป็นเรื่องยากมากเลยที่จะให้ผู้ใช้งานสมัยนี้นะครับไปโหลดแอปพลิเคชันใหม่เพื่อไปใช้งาน แทบจะเป็นไปได้ยากมากๆจริงๆเนาะ นั่นเลยเป็นที่มาที่ทำให้เรามองหา solution หรือมองหาวิธีการแก้ไขปัญหา นะครับให้ลูกค้าของเรานะครับให้สามารถทำแอปพลิเคชันเพื่อไปเชื่อมต่อกับผู้ใช้งานทั่วไปได้ โดยผ่าน Line ที่เรียกได้ว่าแทบจะทุกคนในประเทศไทยเนี่ยที่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยค่อนข้างเป็นที่แน่นอนเลยว่าเขาต้องมี Line แน่นอน สามารถเข้าถึงเว็บไซต์ สามารถเข้าถึงระบบของเรา สามารถเข้าถึงข้อมูลที่เราพยายามจะนำเสนอได้ง่ายยิ่งขึ้น ด้วยการเชื่อมต่อกับระบบต่างๆ บนจักรวาลของ Line ที่เรากำลังพัฒนาอยู่นั่นเอง แล้วก็พัฒนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนถัดไปนะครับที่เราเชื่อมต่อบนจักรวาลของ Line ก็คือส่วนของ Line Notify เนอะอันนี้เป็นตัวแรกเลยแหละเนาะที่ระบบของเราเนี่ยใช้ทำการส่งข้อมูลการแจ้งเตือนเนาะสต็อกสินค้าต่ำกว่ากำหนดมีออเดอร์ใหม่เกิดขึ้นในแพลตฟอร์มเว็บไซต์นะครับก็แจ้งเตือนไปยังแอดมินทุกคนนะครับแล้วก็รวมไปถึงล่าสุดนะครับหลังจากที่มีการพัฒนา ในส่วนของ เอ่อ Line Chatbot เข้าไปยังระบบแล้วนะครับก็ยังสามารถตั้งค่านะครับการแจ้งเตือนของคำถามคำตอบต่างๆนะครับว่าอันไหนต้องการให้มีการแจ้งเตือนไปยังผู้ดูแลระบบผ่าน Postback Action นะครับเช่นมีการจองทำระบบการจองไว้นะครับผ่านบอทมีการสร้างแชทบอทเพื่อการสร้างระบบจองเป็น mini app ง่ายๆ สั้นๆ เล็กๆนะครับบน Line Chatbot แล้วก็ให้ผู้ใช้งานนะครับกด Action ต่างๆ เช่นเเลือกวันที่เข้าพักเลือกประเภทห้องนะครับหรือเลือกอะไรก็ตามตามที่คุณต้องการนะครับประเภทรถประเภทห้อง เมื่อมีการยืนยันข้อมูลก็สามารถตั้งค่าเพื่อให้ระบบบอทของเราเนี่ยของคุณเองเนี่ยที่เชื่อมต่อกับระบบแพลตฟอร์มของ Zell เจ็ดยี่สิบสี่เนี่ยสามารถส่งข้อมูลการแจ้งเตือนดังกล่าวไปยังผู้ดูแลระบบทุกคนของคุณผ่าน Line Notify นะครับอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ล่าสุดนะครับเออผมขอ preview ให้ดูจะมี สาม เมนูนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับก็คืออันแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการสร้างการโต้ตอบของ Line Bot ก็ลักษณะการทำงานก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัว Dialog Flow หมายความว่าคุณสามารถเพิ่ม intent เข้าไปได้นะครับแล้วก็สามารถเพิ่มได้ว่า intent เนี้ยต้องการจับข้อความอันไหนที่ส่งมาจากผู้ใช้งาน เช่น ถ้าผู้ใช้งานหรือลูกค้าของคุณ กดหรือพิมพ์เข้ามาว่าขอรายละเอียดเนาะอ่ะผมไปเปิดให้ดูอันเก่าแล้วกันเนาะที่สร้างไว้นะครับ เช่นผู้ใช้งานพิมพ์มาว่าขอรายละเอียดนะครับ หรือทำอะไรได้บ้าง หรือรายละเอียดหรืออะไรต่างๆ ตามที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยบอทของเราจะตอบอะไรเข้าไปบ้างเนาะเช่นหนึ่งอ่าเรียกชื่อเนาะคุณ แล้วก็เป็นชื่อของผู้ใช้งานนะครับที่ทักเข้ามานะครับ แล้วก็ตามด้วยข้อความที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ส่งสติกเกอร์ตามไปเนาะเป็นแพ็กเกจ ไอ ดี นี้เนาะสติกเกอร์ ไอ ดี นี้ก็สามารถดูได้นะครับว่าแพ็กเกจ ไอ ดี ไหนสติกเกอร์ ไอ ดี ไหนแสดงผลเป็นยังไงเนาะหรือจะส่งตามด้วยรูปภาพก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ทำการเอา ยู อาร์ แอล รูปภาพมาวางเนาะแล้วก็ตั้งชื่อ เพราะว่าชื่อมันจะไปมีผลกับการแสดงข้อมูลก่อนการกดเข้ามาในรายละเอียดของแชทเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของ Preview เนาะนี่ก็กดดูรูปได้ อันนี้ก็จะเป็นรูปนี้เนาะที่เป็น Preview นะครับแล้วก็สามารถสร้างข้อความตอบกลับได้สูงสุด ห้า ข้อความนะครับ ตามเงื่อนไขของตัว Line Messaging API นะครับ หรือ ห้า Bubble เนาะตามเงื่อนไขของ Document ใน Line Developers แล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับ เมนูถัดไปนะครับ ก็คือในส่วนของ Quick Reply เนาะการจัดการ Quick Reply นะครับ คุณสามารถสร้างข้อมูลชุด เรียกว่าเป็นชุดเนาะ Quick Reply Set นะครับ เอาไว้ได้ เช่น เซตที่ชื่อว่า พี โอ ซี Showcase เนี่ย ประกอบไปด้วย สิบสอง item เนาะ item แรกคืออะไร สอง คืออะไร สาม คืออะไรเนาะ ก็ตามนี้เลยเนาะพอกดแล้วประเภทเป็น Action เป็นอะไรนะครับเนาะ การจัดเรียงลำดับก็ง่ายดายครับ ลากวางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดบันทึกเนาะ สิ่งที่มีผลเนาะณตอนนี้นะครับ การแสดงข้อมูลจะเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าผมกดขอรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง การแสดงผลของ Quick Reply ก็จะเปลี่ยนไป เช่นเมื่อกี้ขึ้นต้นด้วยคำว่าขอรายละเอียดเนาะ แต่เมื่อกี้เราโยกขอรายละเอียดไปไว้อันที่สามนะครับ เลื่อนขอพิกัดมาไว้อันแรก อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ Quick Reply Set นะครับ เราสามารถสร้าง Quick Reply Set ได้ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็เอา Quick Reply Set เนี่ยไปผูกกับข้อมูล เอ่อ ไปผูกกับ Intent เนาะว่า Intent อันนี้ Intent ที่ชื่อยืนยันการจองนี้ต้องการจะใช้ Quick Reply Set ไหน ก็ไปเลือกนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกเนาะ Intent นั้นๆนะครับ ก็จะนำ Quick Reply ตามที่เราเซตเอาไว้ในเมื่อกี้นะครับ มาตอบมามาส่งเป็น Quick Reply ด้านล่างนะครับ หลังจากส่งข้อความกลับมาให้ผู้ใช้งานแล้วเนาะ นั่นหมายความว่าถ้าลูกค้าต้องการข้อมูลของสินค้านะครับ เราก็ตอบรายละเอียดสินค้า หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นสร้างเป็น Quick Reply Set ของการออเดอร์นะครับ เช่น ขอกดซื้ออะไรอย่างนี้เนาะ หรือขอดูรายละเอียดเนาะ หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ ก็กดส่งเป็น Flex Message กลับไปนะครับ ในส่วนของ use case ที่เป็น detail เนาะ ที่เป็นรายละเอียดเชิงลึกเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำเป็นขั้นเป็นตอนในรายละเอียดเชิงลึกอีกทีหนึ่งนะครับ น่าจะต้องทำกันอีกหลายคลิปเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของเมนูที่สามเนาะ เป็นเมนูสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือในส่วนของการสร้าง Line Rich Menu นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ย ในหน้านี้นะครับ คุณสามารถสร้าง Line Rich Menu แบบเชิงลึกได้โดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ด แต่อย่างน้อยนะครับ คุณยังจะต้องรู้ว่า Line Rich Menu มันทำงานยังไงนะครับ เราจะต้องใช้รูปในลักษณะไหนเนาะ แล้วเราจะเพิ่ม Area เข้าไปยังไงนะครับ Area นั้นๆ ใช้ Action อะไรได้บ้างนะครับ ใน Action เนาะ เช่นสลับ Rich Menu นะครับ จะต้องเชื่อมโยงข้อมูลยังไง เดี๋ยวผมขอละเอาไว้นะครับ ในคลิปนี้ยังไม่พูดถึงนะครับ แล้วก็จะทำคลิปรายละเอียดเชิงลึกแต่ละหัวข้อนั้นอีกทีหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อหามันเยอะมากจริงๆเนาะ เอ่อผมขอกดให้ดูในส่วนของ Rich Menu ที่ผมทำเอาไว้บนตัว Demo ก่อนละกันเนาะอ่ะอันนี้นะครับก็จะมีอยู่ สี่ พื้นที่เนาะมี สี่ Area สี่ Action เนาะ Area แรกนะครับก็คือกดสลับ Rich Menu นะครับสลับไปที่ Rich Menu ที่ชื่อว่าที่มี ไอ ดี ว่า Rich Menu ศูนย์สอง เนาะ ส่วนพื้นที่อื่นๆนะครับ ก็เป็นกดแล้วลิงก์ไปที่ Line LIFF เนาะ อันนี้ก็กดแล้วก็เป็นข้อความนะครับว่าขอรายละเอียดเนาะ อันสุดท้ายก็กดแล้วก็เป็นลิงก์นะครับ ไปเปิดเว็บ ไปเปิดหน้าเว็บผ่านตัว LINE LIFF เช่นกันเนาะ ลักษณะนี้ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเมื่อไปแสดงผลบนโทรศัพท์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเรากดในส่วนของพื้นที่ที่เราตั้งค่าไว้ให้สลับ Rich menu มันก็จะทำการสลับ Rich menu ไปอีก Rich menu หนึ่งนะครับ ซึ่ง Rich menu ที่สองเองแล้วเนี่ย ผมก็ไปตั้งเอาไว้เหมือนกันว่าถ้ากดในพื้นที่นี้นะครับ ก็ให้มีการสลับ Rich menu เช่นกันเนาะ อันนี้เพื่อทำให้เห็นภาพนะครับ แล้วก็จากหน้าจอนี้นะครับ ที่มาที่ไปเลยคือปัญหาก็คือตัว Line Bot Designer ที่พวกเราใช้งานในการออกแบบบอทเนี่ย เขาไม่ได้มีการพัฒนาต่อแล้วนะครับ ตั้งแต่ สิบแปด มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ ทำให้ในส่วนของการสร้าง Rich Menu เชิงลึกเนี่ย บนหน้า Line Bot Designer เนี่ย มันใช้งานไม่ได้นะครับ เลยเป็นที่มาที่ทาง เวลธ์ อะนาลิส ทำการ implement หน้าจอของการสร้างแล้วก็แก้ไข Line Rich Menu แบบเชิงลึกอันนี้ขึ้นมา เพราะว่าจะสามารถเพิ่ม Action ได้ เก้า Action ตามที่ Line กำหนดเอาไว้ให้ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถตรวจสอบกดเพื่อตรวจสอบข้อมูลนะครับว่าเอ๊ะ Rich Menu เราเนี่ยถ้าส่งไปโพสต์ขึ้นไปที่ Line แล้วเนี่ยข้อมูลมันถูกต้องไหมเนาะ แล้วก็สามารถกดเพื่อโพสต์ผ่าน เอ พี ไอ ได้เลย แปลว่าอะไร แปลว่าคุณไม่ต้องจำเป็นต้องไปรู้จักโปรแกรมบุรุษไปรษณีย์หรือ Postman ไม่จำเป็นนะครับ ผมว่าในส่วนนั้นนะมันลึกเกินไปสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปละ มันเป็นส่วนเครื่องมือสำหรับในการทำ test หรือในการใช้งานเบื้องต้นเนาะสำหรับ Developer ละ ซึ่งนั่นแหละเป็นที่มาที่ไปที่ทางเราพยายามพัฒนาระบบในส่วนของโมดูลเนี้ย ในส่วนของฟีเจอร์เนี้ยเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้คุณใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น ไม่ต้องรู้เลยว่า เอ้ย รูปภาพเนี่ยพอเอามาแล้วเนี่ยต้องไปยิงไปโพสต์ที่ เอ พี ไอ ตัวไหน ขั้นตอนมันจะต้องเป็นยังไง แล้วถ้ามีการแก้ไข Rich Menu เดิมจะต้องไปลบ จะต้องไปทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ยผมว่าปวดหัวครับ ปล่อยเรื่องปวดหัวให้เป็นหน้าที่เรา แล้วก็มาใช้งานแพลตฟอร์มของเรานะครับ ง่ายดายสะดวก อ่ะ กดตรวจสอบข้อมูลเนาะ ไม่ว่าจะละเอียดแค่ไหนนะครับ ถ้าโครงสร้างข้อมูลถูกต้อง เอ่อ ตามเงื่อนไขของ LINE ที่กำหนดไว้นะครับ สัดส่วนของรูปนะครับ ไม่ได้ผิดเพี้ยนไปกว่าที่เขากำหนดค่าไว้นะครับ การตรวจสอบข้อมูลก็จะถูกต้องนะครับ แล้วก็จะสามารถโพสต์ เอ พี ไอ ผ่านได้ง่ายๆ โดยที่คุณแค่กดปุ่มแล้วก็ไปดูผลการแสดงผลบน LINE OA ของคุณ ก็อันนี้ก็จะเป็น Preview นะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน สาม จุดสามจุดศูนย์ ที่เราเพิ่งขึ้นไปนะครับ ลองเข้าไปทดสอบนะครับ ลองเข้าไปเล่นนะครับ หรือนำไปใช้งานจริงแล้วเจอปัญหาใดนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ใช้งานแล้วติดขัดตรงไหนนะครับ ทักทายมาคุยกันเป็นการส่วนตัวเพื่อให้แก้ไขปัญหาได้ง่ายยิ่งขึ้นก็ยินดีครับสำหรับคลิปนี้ในส่วนของเอ่อแพลตฟอร์ม Zell เจ็ดยี่สิบสี่ ที่ไปเกี่ยวข้องกับจักรวาลของ LINE หรือ LINE Universe เนี่ยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ